บรรดาเพื่อนพิสุสะพเนงทั้งหลายทิ่ญาโยมพุทธบริษัทเวลานี้ที่พูดนี้ก็ยังเป็นวันที่17ก,ก,กรกฎาคม2527ที่บอกไว้เพราะว่าจะได้ทราบว่าพูดตั้แต่สมัยไหนแล้วต่อไปเสียงนี้ก็จะเป็นเสียงโบราณผมอาจจะตายเมื่อไรก็ได้ ถ้าตายไปเมื่อไรเสียงยังอยู่เราจะได้ทราบว่าพูดไว้ตั้งแต่เมื่อไรดีไม่ดีย่าโย่สมัยหลังถ้าเราไปเปิดให้ฟังจะหาไปเสียงปลอมถ้าบอกไว้คงไม่มีใครปลอมวันนี้เราก็มาพูดกถึงอันอน,นาคตังสยานอน,นาคตังสยานนี้ก็ไม่ใช่อะไรเป็นที่ปิดขุยานนั่นเอง ก็วงความว่าเราปฏิบัติ <c oughs> ในทีปพจคุยานอย่างเดียวเป็นผลมาจากมโนยิธิเราก็รู้อนาคตได้อนาคตาต่างสิยายค,ค,คือรู้เหตุการณ์ข้างหนารู้เรื่องของเรารู้เรื่องของคนอื่นรู้เรื่องของสัตว์อื่นรู้เรื่องรถประฐานที่ถ้าอยากจะทราบว่าถ้าเป็นคนไทยนะ ถ้อยากจะทราบว่าประเทศไทยข้างหน้าจะเป็นยังไงจะหมดสภาพความเป็นไทยไหมถ้าสงครามเกิดขึ้น,เ,นเวลานี้สงครามก็ล้อมรอบประเทศไทย <c oughs> อ่านหนังสือพิมพ์พบรากบัณยนยกทัพเข้ามาไปชิดไลเ่เขมรติเขตไทยแล้วข้างด้านลาวก็เคลื่อนเข้ามาใกล้คือกลางแม่น้ำโขง ทางด้านภาคน้านเขาก็คิดเข้ามาทางด้านตะวันออกทางด้านตะวันตกก็ไว้ใจไม่ได้ทางด้านทิศใต้ทางด้านใต้ทางด้านตะวันตกตะวันออกของใต้ก็ไว้ใจไม่ได้โลงความในทะเลหลวงเราก็ไว้ใจไม่ได้อยากจะรู้ว่าในสถานที่รอบประเทศมีอะไรบ้างเราก็ใช้กำลังของมนโนยิธิที่เราฝึก โดยเฉพาะอย่างยิ่ยงทิญยานดูก็ได้ถ้าดูอนาคตสัญญานว่ยเหตุการณ์ข้างหน้าจะเป็นยังไงจะวุ่นวายขนาดไหนใครจะเป็นอะไรบ้างอันนี้เราต้องการทราบได้ได้ใ,ใช้กำลังของมโนยิธิไปดูสถานที่ต่างทิญยานเราก็ทราบ เห็นสถา,านที่ตั้งได้แต่มันไม่ชัดนักไม่แน่ใจไปไม่ถึงที่ใช้กําลังขมงโนยธิไปในที่ตั้งตั้งของเขาเลยเขาตั้งกองทหารอยู่ที่ไหนมีอาวุธอะไรบ้างอะไรนี้มีกําลังเท่าไหร่วันดีเห็นแล้วจะตกใจว่าโอ้ oh, อาวุธเขามากมายเหลือเกิน <c oughs> ของประเทศไทยเรามีไม่เท่าเขา กำลังพลไม่สำคัญความสาม,มารถสำคัญความฉลาดสำคัญความสาม,มารถี่สำคัญที่เราจะทรงความเป็นไทยไว้ได้หรือไม่ได้เราทราบเราทราบทราบที่การบะทรระว่างทหารไทยกับทหารข้าศึกว่ามีสภาพนยังไงในวันหน้าเราก็าทราบเพืสร้างความสมบายใจให้ปรากฏ ไนเรื่องการทราบข้างหน้านี่ครับการพูดอย่างนี้ไม่สอนธรรมะกันอย่างเดียวค่ะมันเป็นเรื่องประวัติของผมด้วยแต่อย่าลืมนะครับอย่าลืมว่าการทราบข้างหน้าเนี่ยผมกลายเป็นคนบ้ามาหลายปีตั้งแต่ปีพศสอง8ัห้า้ผมก็พูดเรื่องน้ำมันในประเทศไทย ว่าในประเทศไทยมีน้ำมันมหาศาลมีทั้งแก๊สั้ะน้ำมันเวลานั่งกลิ่งข้าวน้ำมันยังไม่ปรากฏแต่ว่าสิ่งที่ปรากฏตามเสียงผมพูดก็คือมีเสียงย้อนเข้ามาสงหูว่าผมบ้าผมก็เลยนั่งนึ่งๆใครจะว่าดีใครจะว่าชั่วไปเรื่องของท่านผู้นั้น จะมีความเห็นเราไปทำลายความเห็นกันไม่ได้เรามีสิทธิ์จะพูดตามความที่เรารู้เราก็พูดไทยจะมีสิทธิแต่ตนิจะด่าจะว่าเป็นเรื่องของท่าน <c oughs> ถ้า,าการอย่างนั้นปรากฏขึ้นอย่าลืมนึกถึงองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่พระพุทธเจ้าทรงตรัสว่านัตถิโลเกอ,อนินติโต คนที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มีในโลกวัตถุต่างๆที่ไม่มีการเคลื่อนไหวเช่นหินเช,นช่นปูนเป็นต้นก็ยังถูกนินทาแม้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเองก็ถูกเขานินทาถูกเขาด่าต่อหน้าฉะนั้นทุกคนถือว่าไปให้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาอย่าไปสะดุง้งอย่าไปสะเทือนเราเกิดมาเพื่อชอบบ้านเขานินทา เราเกิดมาเพื่อจะบ้านเขาติดเตดียนเราเกิดมาเพื่อจะบ้านเขาดา่าเราก็ทําตามเรื่องเราอยากจะทําอะไรตามความรู้ของเราเราก็ทําท่านอยากจะด่าเราตามความรู้สึกของท่านท่านก็ด่าให้เป็นเรื่องของท่านไปตอนนี้ไปเราก็มาคุยกันทึงเรื่องอาาคตังสยายอนอาาคตังสยามนี่มีประโยชน์มาก ไม่รู้วิธีชีวิตขอเราเองว่าข้างหน้าเราจะเป็นยังไงเวลาที่เรายังไม่ตายเนี่ยปีไหนจะมีสภาพเป็นยังไงจะป่วยไข้ไม่สมบายเป็นยังไงจะมีความดีจะมีคนชมจะมีคนติเป็นยังไงชีวิตเราจะรุ่งเรืองจะจะสบจะซบเศร้าเป็นยังไง <c oughs> เราต้องการรู้ รู้แล้วก็บันทึกไว้อย่ากูดไปไม่รู้ไว้คนเดียวการเวลามันยังไม่ถึงทางที่ดีรู้ยาวๆแล้วก็รู้สั้นๆคำว่ารู้ยาวๆหมายความรู้ข้างหน้าไกลออกไปหลายๆปีหรือตลอดชีวิตแล้วก็รู้สั้นๆไว้ไปเพร่วัดระยะรู้สั้นๆวันสองวันห้าวันหวัน9วันสิบวันเนี่ยสำคัญมาก เป็นเครื่องวัดระยะยาววา่าระยะยาวที่เราเข้าใจมีความรู้สึกมันจะถูกจะต้องไหมถ้าระยะสั้นถูกระยะยาวมันก็ถูกถ้าระยะสั้นไม่ถูกระยะยาวก็ไม่ถูกนี่มีความรู้สึกตามนี้เลีวก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งเราก็รู้เรื่องของเราไปถ้าระยะสัน้นระยะยาวมันถูกหมด แล้วก็ดูอนาคตไกลแสงไกลนั่นคือตายไปแล้วเราตายไปแล้วเราจะไปอยู่ที่ไหนก็วัดกําลังใจของเราไปด้วยตายไปแล้วจะไปอยู่สวรรค์หรือยู่อมตมโลกหรือไปน,นิพพานหรือว่าสถานสามสถานไม่เป็นที่พอใจเราอาจจะเป็นมนุษย์ หรือว่าจะถอยหลังไปเป็นสติฉานเป็นเปรตเป็นสุรกายเป็นสันนรกดูกฎของกรรมที่เราทําว่ามันจะให้ผลไปไหนอันนี้เราก็ทราบ <c oughs> เมื่อเราทราบเรื่องของเราได้เราก็ทราบเรื่องของคนอื่นได้ว่าคนที่เราสัมผัสที่เราคบหาสม,มาคมเขาจะดีหรือเขาจะเลว เวลานี้เขาดีเวลาหน้าเขาเป็นยังไงให้ผมเนะี่ยก็เป็นคนจังไรเรารู้แล้วความจริงเราเฉยๆว่าดีกว่าความเมตตาเป็นไปใจใัยเกิดความเร่าร้อนไม่กันถ้าเมตตาไม่ถูกทางเนี่ยผมก็เคยผ่านมาแล้วให้ความเมตตาปราณีแต่ความดีไม่ปรากฏ สิ่งที่ทอนย้อนหลังเข้ามาคือเพื่อนลืมไม่ตองการพอดีแล้วเขลืมเลยอันนี้เยอะแต่ต่อไปความเล่าร้อนความทุกข์ความไม่สบายกายสบายไม่สบายใจเกิดขึ้นความความปราปรถนาไม่สมหวังเกิดขึ้นเขาย้อนถอยหลังกลับเข้ามาใหม่ทีนี้ทำยังไงผมก็ยอมผมก็รับ ในฐานะที่ผมคิดว่าผมเป็นมิตรดีของคนทุกคนและสัตว์ทุกประเภทในโลกผมถือว่าผมจะเป็นมิตรดีตามกำลังใจที่ผมจะอดทนได้แต่ว่าเรื่องการสงคราบแบบนั้นก็เลยกันถือเวขาถ้ามาถามก็จะบอกว่าไม่มีอะไรแล้วเวลานี้ทุกสิ่งทุกอย่างวางหมด ผมก็วางจริงๆครับไปวางหมดมาว่่าผมไม่ยุ่งกับเรื่องของใครใครเขาจะดีเขาจะเลวไป็นยังไงเรื่องพยากรณ์ให้ไม่มีอีกทางนี้เพราะอะไรเพราะผมเข็ดตอนนี้อติต่อาอนายข้าตันทยานก็รู้ของคนอื่นคนอื่นบรรดาญาโยมพัวบริษัท ที่มีกำลังศรัทธาในพระสงฆ์ในพุทธศาสนาพระสงฆ์ท่านคนดีหลายประเภทบางท่านก็นอง,งาอาจมาตายิ้มแย้มแจ่มใสบางท่านก็นมีดั่งซุมอะไรของท่านแต่ละคนจริยาไม่เหมือนกันบางท่านก็นมีความเมตตาปราณีโอภาปราศัยดีองค์งท่านกงเงียบเราก็ใช้อนาคตังสยาน ว่าพระองค์นี้ถ้าตายจากความเปินคนจะเป็นเทวดาหรือจะเป็นพรหมหรือจะเป็นจะไปนิพพานหรือว่าท่านไม่อยากจะไปจะถอยหลังกลับไปโลกันุลโรกเวจีมารลกผลนร,ก,ก,นนรกคุมหนอยเป็นเปรตสุกกายก็ได้ใช้าอานาคตังสิยานดูถ้าดูแล้วเห็นแล้ว มีความเข้าใจแล้วบันทึกไว้วันหลังทำใจสบายลืมเรื่องเก่าซะก่อนเริ่มลืมเรื่องที่บันทึกไว้ก่อนรวบรวมกำลังใจไปนิพพานถ้าจิตไปถึงตรงนั้นมันเป็นอ,อุเบกขาจริงๆไม่ยุ่งกับอะไรทั้งหมดจิตสะอาดมากหลังจากนั้นก็ทิ้งเรื่องเก่าก็ทูลถามองสมเด็จพระผูมีพระภาค ว่าคนนั้นต่อไปขาาป้างหน้าจะไปยังไงชีวิตในความเป็นมนุษย์ชีวิตเมื่อตายแล้วถึงทั้งนี้เขายังไม่เป็นพระอรหันต์ในเวลานั้นแต่พระกวาสมเด็จพระกวนก,ก็สามารถจะบอกได้ถ้าบอกได้แน่ก็มีคนหลายคนที่ท่าทางอิลิกเคคาเคคาท่าทางมองกันแล้วไม่ค่อยจะดีนะัก แต่ว่าความรู้สึกว่าเวลาข้างหน้าคนนี้จะดี้เก็บความรู้สึกไว้บางทีเราคิดว่าเราจะมีความเมตตาเกินไปแต่ว่าในที่สุดเขาก็ดีตามนั้นนี่ระบรรดาญาติโยมพุทธริษัททุกท่านถ้าใช้อนาคตังทยานทำบุญจะไม่ผิดบุญจะไม่ต้องถูกก็หลอกลวง ว่าเคยพบมามากระยะเกิดไกลเห็นญาติโยมพัตุบริษัทหลยายเอเงินไปท่ากระถินมาพร่าบางอันนี้ไม่ใช่ไม่ใช่ทั่วไปนะอาตมาพบในสถานที่ใกล้จริงๆก็อาตมาพอกระถินเข้ามาะพร่าเข้ามาก็เล่าเต็มสลาเลื้ยงเล่าเองอบวัยได้รับกระถินมะปราที่ห้าหมื่นหกหมื่นทั้งแสนก็มี แ้ปีรับหลายครั้งผ้าป่าคิดแล้วปีละเป็นแสนแต่ว่าไม่มีอะไรปลายกดเข้ามาเลยเงินหมดนี่ทิศอย่างนี้จีว่าเป็นการทำบุญผิดถ้าไเราใช้อนาคตังสย,ยานและเจโตริยานก็ได้เจโตริยานดูกำลังใจเขาบุคคลผู้รับผลทานจากเรา ที่เราไปทำบุญแล้วถวายเป็นทานเท่ากับถินพระป่า,ปาแล้วว่าอน,นาอานนาขต่างสิยานใช่ที่ตัาญยานอน,นาขต่างสิยานดูขนาว่าคนนี้เงินจนนํานวนนี้ถ้าเราไปถาไวายไว้เงินจะไปไหนบ้างมันก็จะทราบชัดแตรู้ว่ามันไปผิดทางเราก็ไม่ให้สเสลยก็หมดเรื่องไม่ทําแล้วก่อนจะไปจองก่อนจะไปมุกบุกสถานที่ที่ทําบุญ เราก็ดูซะก่อนว่าควรทาหรือไม่ควรทาอันนี้จะมีประโยชน์กัรรดาท่านผู้ธศาส์จะไม่มีการสูญเสียอะไรทั้งหมดแต่อย่าลืมนะรักษากําลังใจตามที่กลามมา่าวมาภาพพระพุทธโูปก็ดีภาพพระโรคประชององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดีพยายามสรงเวลาให้มันส่งตัวจับให้ชัดเนจนจำใส่ไว้ จะเรวฝึกกําลังใจให้เห้นชัดทุกวันทุกเวลาที่เราต้องการยามว่างเกิดขึ้นอะไรใช้กําลังใจจับรูปรโฉมทันทีหรือจับภาพพระพุทธรูปแก้วใสที่เราใช้เป็นนิมิตให้ติดตาได้จิตใจไว้ตลอดเวลาบอกไม่มีเวลาจะทำาัโถไม่ต้องไม่ต้องออกแรงไม่ต้องใช้เวลามากนึกมาะลรเห็นปับ๊บ นึกมาเลยเห็นภยามปกติของผมสมัยที่พผมฝึกผมเห็นของผมได้ตลอดคืนตลอดวันเว้นไม่แต่หลับถ้าเราเห็นภาพพระในอกเห็นภาพพระคลุมตัวผมผมจะชื่นใจจิตมีความสุขในการภาวนาการภาวนานี้ผมก็แปลกกว่าคนอื่นเขาอาจจะมีคนดีกว่าผมก็มาก นั่นคือเวลาเดินิฏิบัตาาิผมแทนที่ว่าพุทโธสมาหังเป็นต้นผมลออิิพิโสทั้งจบเพราะทั้งบทนี้เราไม่ลืมต้องพยายามนึกในใจเบาๆช้าๆเคลื่อนไปจนกว่าจะจบจนกว่าจะเดินไปิฏาบาัติจนกว่าจะเดินกลับจนกว่าจะเลิกเข้ามากลับถึงที่นั่นผมจะเลิกเลิกภาวนาอิทธิพิโส ทำอย่างนี้จิตใจชุ่มชื่นมีลมทรงตัวเมื่อใช้บทเยียาภาวนาทุระที่จะคุยมันก็คุยไม่ได้ถ้าคุยแล้วภาวนาจะขาดเราก็เลยไม่อยากจะคุยแเมื่อไม่คุยจิตคุมอารมณ์ผลต่างๆเมื่อเกิดตามมาทั้งหมดญาณต่างๆก็เกิดปรากฏขึ้นและการจะใชอารมณ์เข้าคุยกับเทวดาหรือผมหรือใครก็ตาม ใจใช้เวลาได้แบบตามสบายๆเพราะการนึกถึงอิจิปิโสกว่าจะไปพิ่อสบายกลับมันไม่ใช่เวลาเล็กน้อยนั่นหมายความหัดทรงสมาธิทั้งทั้งที่มีงานอันนี้มีความสําคัญมากนักเจริญสมาธิเฉพาะเวลาสงัดใช้ไม่ได้ต่อไปปัจจุบันนีนปัจจุปนัสสิยาน <c oughs> ปัจจุปนัสสิยาน,นี่มีประโยชน์ ว่าปัจจุบันนี้ใครอยู่ที่ไหนทําอะไรอยู่มีชีวิตอยู่หรือว่าตายไปแล้วมีความสุขหรือมีความทุกข์คนงานที่เราสั่งงานไว้ที่โน่นที่นี่เขาทําดีตามที่เราสั่งไหมหรือว่ามีการบิดเบือนประการใดอันนี้มีความจําเป็นบรรดาแานพุทธบริษัทจําเป็นจะต้องรู้แล้วก็จําเป็นจะต้องทํา เพื่อเป็นความสุขของเราทีนีต้ตบมายาถากรรมตายานยาถากรรมตายานในปัญญาเป็นเครื่องบอกเป็นเครื่องบอก,บอกความสุขก็ดีความทุกข์ก็ดีความเสียหายก็ดีความได้กําไรก็ดีที่ปรากฏขึ้นมาเวลานี้เป็นผลจากความดีมาจากไหนในก็หมายความถ้าเรารวย เรารวยขึ้นมามีลาบสการะมากลาบเกิดจากผลอะไรผลความดีในชาติปัจจุบันเนีผลความดีในชาติอดีตชาติในอดีตชาติไหนเราทำอะไรไว้ภาพนั้นจะปรากฏถ้าผลงานไม่ขาดทุนแล้วก็ทราบอีกเหมกันกว่าขาดทุนเพราะกรรมอะไรเราทำพลาดเพราะใช้ปัญญาน,น้อยไปใช้ความละเอียดเราอ่อนน้อยไป แต่ว่ากรรมอะไรที่เราเคยรบกวนเขาไว้เขามาสั่งสมมาทำลายเรามามาสนองความจริงยะถามยะถา,าะกาม,าามาตายานมีประโยชน์แล้วกลับขมายทีก็คือการป่วยไข้ไม่สมบายการป่วยไข้ไม่สมบายนี้จะถากกามตายานก็บอกเหมือนกัน เราจะทราบอาการป่วยแข้ไป็สบายนี่เราไม่ชอบเปราเสียหายเงินทองสเสียเวลาเสียทรัพย์สินเสียความสุขเราไม่ชอบแต่เราก็ต้องดูอย่าไปนั่งบน่นอย่าไปนั่งว่าทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่ากรรมเก่าๆหรือกรรมใหม่ที่เราทําไว้อย่างในสมัยเด็กๆก,ก็ไม่เด็กเอาพ้บ่นแล้วนะ ก่อนที่ผมจะมีพรรษายี่สิบพรรษาสี่ปีขณะคำโดยลานั้นผมกำลังอาบน้ำอยู่ที่หน้าวัดผมทำงานทั้งวันงานตั้งแต่เช้าผมเวลาหนุ่มๆผมทำงานยันกลางคืนญาติโยมมาก็รับแขกญาติโยมไปก็ทำงานทำงานกลางวันไม่เสร็จผมก็ทำากลางคืน เป็นน้นว่าวันนั้นมันร้อนจัดเพราะทำงานแล้วก็ตอนเย็นก่อนจะทําวัดเย็นผมก็ไปอาบน้ําที่นาวัดลงไปแช่น้ําได้ประมาณห้านาทีร่างกายมันเย็นจิตใจเขาชุ่มชืน่นเกิดความรู้สึกขึ้นว่านับตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไปจะต้องป่วยแล้วก็นอนโรงพยาบาลสองปี ไอ้การนอนโรงพยาบาลเนี่ยไม่ใช่เพียบแปรไม่ใช่เพียบแต่ถ้าไม่เข้ามันเพียบเข้าไปแล้วมันก็สบายออกมาเมื่อไหร่มันจะอาการไข้จะเพียบแปรอีกอาการจะไม่ซ้ํากันแต่เข้าไปมันก็สบายจําเป็นต้องอยู่โรงพยาบาลจริงๆสองปีในต,ตอนต้นอาจจะเข้าอาจจะออกบ้าง แล้วก็ต้องไปพักฟื้นอีกหนึ่งปีกใกล้ๆโรงพยาบาลเช่อหมอจะติดตามรักษาให้ความรู้สึกเกิดขึ้นในขณะที่มีความเย็นก็เชื่อกำลังใจว่าความจริงอย่างนี้ต้องปรากฏแต่ว่าคนอย่างผมอันนี้ผมก็ไม่ได้อดผมไม่เคยไว้วางใจผมผมเลย ความรู้สึกอผมไม่ไว้วางใจผมปล่อยที่เวลาช่วงไปประมาณหนึ่งอาทิตย์วันหนึ่งตอนเช้ามดืดทําจิตตอนที่สองเป็นปกติผมก็ลุกขึ้นทํากรรมฐานก็ผมบางทีบางคืนก็านอนชั่วโมงเดียวบางคืนก็ไม่ได้หลับเลยเช้าก็ทํางานต่อไปร่างกายในตอนนั้นมันดีมากร่างกายแข็งแรงกําลังก็ดีไม่เหมือนเวลานี้ เวลานี้วันที่พูดนี่ก็โยเยโยเยเดินก็งงนั่งก็งงนอนก็งงไม่มีความสุขร่างกายไม่มีความสุขแต่ใจพอมีความสุขถ้าถามว่าพูดได้ยังไงมันจะแปลกอะไรผมนั่งไม่ไหวเพราะก็นอนพูดพอใช้ไมโครโฟนเนี่ยพก็น,พนอนเวลานี้พก็นอนีปฟังเสียงเนี่ยพมนอนพูด ผมตั้งใจว่าขนะดใดที่ผมอยู่ในระหว่างธรรมะถ้ามันตายเวลานั้นผมพอใจครูก็ไปผมปล่อยเวลาไว้หนึ่งอาทิตย์ตอนเช้าม,มืดทำจิตสบายขึ้นถามตรงพระพุทธเจา้าถามว่าความรู้สึกของผมที่ปรายกฏนั้นมันจะตรงตามความเป็นจริงไหมท่านก็บอกว่าจริง งานการทุกอ,อย่างตระมัดระวังจะมันยาวเพ่าป่วยคราวนี้ไม่มีโอกาสจะออกมาทํางานต่อไปได้อีกต่งก็บอกชัดว่าการป่วยคราวนี้มันเป็นปัจจัยตัดงานส่วนหนึ่งภายในแล้วก็จะต้องแยกยกตัวออกจากวัดไปอยู่ที่อื่นระาการเปิดยคราวนี้เป็นการช่วยให้ทางจิตดีขึ้น แต่ขืนอยู่ที่วัดแทนกำลังใจจะไม่ดีขึ้นเลยคนนี้การตั้งใจมาก่อนเกิดผมก็ตกใจไอ้ผลการตั้งใจมาก่อนเกิดมันจะไม่มีผลผมก็ถามว่าไอ้ก่อนเกิด่ผมตั้งใจอะไรไว้ในภาพนั้นท่านก็บอกว่า <c oughs> ก่อนเกิดจะมาจากรม เดิมทีปรารถนาพุทธภูมิมาตลอดเวลาแล้วก็มาชาตินี้จะต้องบำเพ็ญบาร,รมีให้ใกล้เต็มถ้าใกล้เต็มแล้เมื่อเวลาถ้าก็บอกตรงๆว่าถ้ามีอายุถึงหกสิบปีบารมีพุทธภูมิจะเต็มแล้วก็จะไปอยู่ช่้ทนดุสิตแต่ว่าสิ่งที่ตกลงกันมาว่าจะมาลาพุทธภูมิ ลาพุทธภูมิรัดตัดทางไปเลยตัดทางไปเลยก็ผมไม่ได้หมายความว่าผมจะเป็นพระอรหันต์หมายความว่าถ้าปราถนาพุทธภูมิก็ช้านานมากอย่าจะลัดไปให้มันใกล้ทางใช่เป็นสาวกภูมิดีกว่ายังไงยังไงแล้วก็ต้องมุง่งพัานาเหมือนกันหมดแั่นก็บอกว่าถ้าพูดถึงกฎของกรรม กฎของกรรมจากการเป็นนักรบมีการฆ่าเขาบ้างมีการทำลายทรัพย์สินเขาบ้างโดยเฉพาะอย่างยิ่งกฎถึงการฆ่าเขาหนักที่สุดต้องไม่เหตุให้ต้องนอนโรงพยบาบาลจริงๆสองปีแต่ว่าการลบแต่ละทีก็จะองประกอบด้วยความเมตตาปาณีเหมือนกัน ถ้ายึดพื้นที่เขาได้ยึดคนได้ก็ให้การเลี้ยงดูโปเสืยอพะนุษทานนอนถ้าเขามีความทุกข์ก็ช่วยมีความสุขเขาไม่มีกินก็ช่วยมีกินฉะนั้นขณะที่เป็นนอนที่โรงพยาบาลคนเก่าๆที่เรารู้จักจะหาไม่ได้จะมีทักคนสองคนทุกคนเขาจะไม่มองเราเลย ็ลงความา่าเขาปล่อยให้ตายดีกว่าเขาจะคิดอย่างนั้นแล้วไม่ก็ไม่ทราบนะให้พูดเอาเองแต่ว่าจะรับความเมตตาปราณีจากคนใหม่คนใหม่การอุปถมัมภ์คำชูปเป็นอย่างดียิ่งการเงินขณะที่เข้าโรงพยาบาลจะไม่มีติดตัวจะมีอย่างมากไม่เกินยี่สิบบาทไอ้ยี่สิบบาทนี่ไม่เป็นเงินประจำกระเป๋า คือถ้าจะไม่มีขนาดไหนก็ตามจะเก็บไว้ยี่สิบบาทเป็นประจำถ้ามีมากกว่านั้นถ้ามีมากกว่านั้นก็ทําบุญหมดมีความรู้สึกว่าชีวิตของเราไม่มีความหมายตายแล้วเราไปไม่ได้เมื่อเราไปไม่ได้จะเก็บไว้ทําไมให้มากให้มันเป็นประโยชน์กับคนอื่นก็เลยทําบุญก่อสร้างเลี้ยงพ้ามั่งหมดแล้วก็ผลที่สุดจึงเลยบอกว่า เราก็จะไม่เป็นไรเมื่อเปถูกเขาทอดทิ้งมา,มากความเบื่อหน่ายก็เกิดคนเก่าทอดทิ้งแต่คนใหม่เขาเลี้ยงอันนี้เป็นกฎข้องกรรมของการยึดประเทศชาติเขาทําให้คนเก่าเขามีความรพมาะแต่ว่าเรายึดได้เมืองไหนเป็นเลยเราเลี้ยงให้มีความสุขฉะนั้นคนเก่าเก่าที่เราเคยสนุนสนอมมาลงมาเขาจะหลีก เขาจะไม่มองเราไม่มีใครสงเคราะห์แต่คนใหม่จะเข้ามาสงเคราะห์ความจริงบรรดาเพื่อนพิสดสมนเนเป็นความจริงตามนั้นผมนอนป่วยสองปีคนเก่าๆทายกเห็นหน้าสองคนเห็นหน้าสองคนไปข้างเดียวไปทำไมไม่ใช่ไปเยี่ยมไปขอทรัพย์สินที่มีอยู่ขอผมเถอะ ผมก็เลยบอกว่าทั้งหมดของที่มีอยู่ที่วัดเป็นของสงฆ์ผมอออบอกามาจากวัดผมไม่มีอำนาจอะไรเลยผมคิดว่าเป็นของสงฆ์จริงๆไม่ใช่เป็นเล่ห์เหลี่ยมและจากนั้นมาก็ไม่เคยมีใครไปอีกแต่ว่าคนใหม่ที่ไม่เคยรู้จักบรรดาเทพธิดบริษัทธ์นนณา้าขัางมากเข้าไปนอนป่วยในนั่นพระที่เขามาป่วยก็ดีเคราะว่าก็ดีพลอยได้กินอาหารวันหนึ่งเต็มเต็ม,ตมโต๊ะโต๊ะใหญ่ๆเหลือแหล่ เข้าของใช้ของสอเขากินบริบูรณสมบูรณ์นี่แหละเป็นผลจากการยึดธาตุยิดเถกเขาได้ราบมงเขาบรรดาท่านพุทธบริษัทยาถากรรมตายานมีประโยชน์อย่างนี้ในวันนี้ก็บทเวลาแล้วแต่สัญญาณบาวมาปรากฏก็ต้องขอลาก่อนขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนามงคลสมบูรณ์ผลผลจงมีดาัดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี